สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุ้ยขยะครับในวันนี้เป็นกระป๋องอลูมิเนียมเป็นกระป๋องน้ำอัดลมนะครับผมอลูมิเนียม can นะครับทีนี้จะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันจะใช้ตัวของกระป๋องเนี่ยครับทำกังหันลมกันนะครับ windmill ครับผม ทำกังหันไว้ใช้ตกแต่งสวยงามกันนะครับผมเนี่ยครับดีกว่าทิ้งไปนะครับผม นะครับก็ตัดเอาหัวเอาท้ายของตัวกระป๋องออกนะครับผมเพื่อจะใช้ตัว แผ่นอลูมิเนียมเนี่ยครับผม เนี่ยครับกรรไกรหนาๆตัดหน่อยนะครับผมตัดหัวตัดท้ายออกนะครับผม เนี่ยครับ ไว้ใช้งานกันนะครับผมเนี่ยครับ เนี่ยครับ ตัดด้วยความระมัดระวังหน่อยนะครับผมมันคมนะครับผมเนี่ยครับก็ตัดเป็นแผ่นออกมานะครับผม เนี่ยทีนี้ก็ ตัด ขอบตกแต่งให้เรียบนะครับผม แล้วก็ตัดมันจะได้ขนาดประมาณ สิบ จุดห้า เซนนะครับผม สิบจุดห้า ตัดเป็นสี่เหลี่ยม จัตุรัสนะครับ สิบจุดห้า คูณ สิบจุดห้า เซนนะครับผมนะครับ เราจะได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสครับผม นะครับ นี่ครับคัตเตอร์ค่อยๆกรีดออกนะครับผมนะครับ นี่ครับแล้วก็รีดให้เขาเรียบนะครับผมเพราะว่ามันจะงอครับผมเนี่ยรีดก็เรียบนะครับผม แล้วทีนี้ก็พับให้ได้เส้นนะครับผม เป็นสามเหลี่ยมครับผมสองครั้งนะครับผม เนี่ยครับพับเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็พับอีกด้านหนึ่งครับผม เพื่อให้ได้เส้นกากบาทนะครับผมเนี่ยครับ ระมัดระวังนิดนึงนะครับคมนะครับผมตัวนี้กระป๋องอลูมิเนียม เนี่ยครับ พอเสร็จแล้วก็วัดมาเนี่ยครับ สองจุดห้า เซนนะครับผมวัดจากศูนย์กลางมา สองจุดห้า เซน เนี่ยครับเราจะทำใบกังหันกันแล้วนะครับผมเนี่ยครับผม สองจุดห้า เซน นะครับ นี่เสร็จแล้วก็ใช้กรรไกรกรีดไปเนี่ยครับกรีดไปถึงในรอยที่เรามาร์กไว้นะครับผมนี่ อืม นี่ครับ กรีดลงไปครับ เนี่ยครับ เนี่ยพอเราตัดได้เสร็จแล้วเราก็เจาะครับเจาะรูทะลุตรงกลางนะครับผม เพื่อจะใส่เข็มหมุดนะครับเป็นตัวสำหรับเป็นแกนหมุนนะครับเนี่ยครับ แล้วทีนี้ก็เจาะ เนี่ยปลายแหลมริม เพื่อจะพับมาตรงกลางนะครับผมเนี่ยรูเพื่อเอารูไว้เสียบ ตัว เข็มหมุดนะครับผมเนี่ยครับ นี่ครับพอเราเจาะแล้วเนี่ยครับสี่ครั้งครับ สี่ด้าน เสร็จแล้วก็มาทบตรงกลางหมดนะครับผมเนี่ยยึดด้วยเข็มหมุดเลยนะครับผมเนี่ย เราเจาะที่ปลายทุกอันนะครับผมเนี่ยก็ยึดด้วยเข็มหมุด เนี่ยครับ เข็มหมุดเสียบลงไป ทั้งสี่ด้านเลยนะครับผมเนี่ยปลายที่เราเจาะนะครับทั้งสี่ด้าน เนี่ยครับ เสียบลงไปที่เข็มหมุดตรงกลาง เนี่ยครับเสียบตรงกลางหมดเลยนะครับผมเนี่ยทั้งสี่ด้าน มาระวังนิดนึงนะครับผมเนี่ยครับ ใช้กระดาษทรายรูปลบคมนิดนึงนะครับผมตัวนี้ เนี่ยครับพอได้ทั้งสี่มุมแล้วก็ใส่ไปตรงรูตรงกลางนะครับผมนะครับค่อยๆจับนิดนึงนะครับผมเนี่ยครับ แล้วก็เสียบไปในรูตรงกลางเนี่ยครับเราจะได้เนี่ยเรียบร้อยแล้ววินมิลนะครับผมแกนเนี่ยครับ เราได้ส่วนของใบพัดแล้วเนี่ยทีนี้ก็หาพลาสติกนะครับผม เนี่ยผมหาเศษเป็นเศษของพลาสติกเป็นเศษฟิวเจอร์บอร์ดนะครับผม เนี่ยเป็นตัวรอง เนี่ยครับเป็นตัวรอง เนี่ย แล้วทีนี้เนี่ยครับเป็นตัวรองสำหรับแกนใบพัดเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ จะมาหาแกนใส่กันเนี่ยครับ นี่ครับ ยึดด้วยกาวนะครับผม เนี่ยครับยึดด้วยกาวนิดหนึ่งนะครับผมเนี่ยครับให้แผ่นพลาสติกมันติดกับตัวอลูมิเนียมนะครับผมเนี่ยครับ ติดกับตัวอลูมิเนียม นี่ครับเข็ม นี่ครับดัด นี่พอเสร็จแล้วก็เสียบลงไปที่ตัวเนี่ยครับผมใช้หลอดดูดน้ำเนี่ยครับหลอดที่มันแข็งๆหน่อยครับผม เนี่ยเสียบลงไปเลย เราจะได้แกนของเนี่ยครับ พอเสร็จแล้วก็ดัดปลายเข็มนะครับงอเลยครับงอเป็นตัว L เนี่ยครับ เนี่ยครับงอเป็นตัว L เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วจะติดเทปใสด้านหลังก็ได้นะครับผมเนี่ยครับ เนี่ยเรียบร้อยแล้วไว้ใช้งานกันนะครับผมเนี่ยครับตกแต่งสวยงามครับผม เนี่ยไว้ใช้กันได้เลย นี่ เสร็จแล้วก็ไปปักไปวางกันได้เลยครับผม โอเคเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆครับผมสวัสดีครับ